ฮัลโหลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องฟังไทยคือเก่ามื้อนี้เฮามาอยู่กับซ่องสาระคือเก่าพี่น้องไผที่เข้ามารับชมคลิปน้องหลาก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาเด้อใส่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหลานะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้น้องหลาสิมารีวิวทงไฮ่ทงนาเนาะเนื่องจากว่าเฮาดำนาประมาณอยู่ห้าหกวันพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สำเร็จเสร็จสร้างนี่ ดำหน้าแล้วนะจ้าพี่น้องรู้สึกว่าตื่นเต้นและดีใจหลายเดี๋ยวน้องละสิ มาสัมผัสทุกคนที่มาดำนาของสลามื้อนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าดำนาสองสามมื้อนี้ก็มีพวกอ้ายสั่งมาซอยดำเนาะพี่น้องจังว่าแล้วไวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าดำนาแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องละสิมาสัมผัสทุกคนที่มาดำนาเฮามื้อนี้ในความรู้สึกของเขาเจ้าเป็นจังใดแล้วก็สิมา รีวิวหน้าที่เฮาดำแล้วเนาะพี่น้องเราสิพาทุกคนไปเบิ่งหน้าของเฮานำเนาะไปพี่น้องไปสัมผัสเด็กๆ หรือไอเอื้อยของเฮาที่มาดำนาของเฮาในวันนี้ไป หยุดเฮ้ยไปไซนี่ นี่นี่คือเจ้าของหน้าเนาะสิมาสัมผัสเพิ่นก่อนจังได้นี่กับกันที่ดำนาแล้วในมื้อนี้
เออโรนา
<laughs>
ใจแบบเมื่อบ้านแล้วอยากเมื่อบ้านแห้ง
เออดีใจได้เมื่อบ้าน <laughs> นนจะดีใจว่าสิได้เมื่อบ้าน
เดี๋ยวนี้
<laughs> ดีใจสิได้เมื่อบ้านว่าซั่น นี่นี่คือสภาพแวดล้อมอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะสิประมาณนี้แหละอันนี้ตูบน้อยๆของเฮาพี่น้อง นี่สิมันยุมันยะจักน้อยเนาะอย่าโฟกัสที่เป็ดไก่หาหวางไอ้ซังเนาะพี่น้องนี่มาโฟกัสที่คนคนงานเฮานี่
เรายึดก็เรา
เอื้อยใหญ่เพิ่นจังได้ เมื่อยบ่
มาชาเลย
อ้าเพิ่นก็เอิ้นกล้อง <laughs> นี่ยิ่งแม่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังโหเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ เพิ่นก็คือสิดีใจแหละ ที่ว่าดำนาเพิ่นแล้ว โอ้เพิ่นกำลังสิแกงเห็ดเพาะพี่น้อง นี่ไผหาเห็ดเพาะดิแม่
เอลันดือเอสิบุทงเอเอดังไม่ได้จะคองไงล่ะ
ลูกสาว
ดีใจบ่ที่ได้กินเห็ดเพาะวันนี้
ดีใจหลาย
ดีใจบ่ได้ดำนาแล้วแล้วนี่
ดีใจ
เพิ่นเดียวเมื่อบานนะเด้เพิ่นก็ดีใจเดี๋ยวสิสัมผัสคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ไสเนาะ คนหนึ่ง
ยืงซาบราวไปยึดตัวอย่างเดี๋ยวแพ้
<laughs> คนที่ดีใจที่สุดพุ่น เลี้ยวดีใจว่าได้เมื่อบานแล้ว
ใช่ป่ะลูก
เอ้าบ่ดีใจสินอนหน้าอีกบ่ เอาจะนอนหน้าบ่นอนผู้เดียวเด้อ เอาไปคอยสิเมื่อแล้วได้นี่
อืม
บ่เมื่อบ่
โอเค
มานี่ตี้สิถามนี่ดีใจบ่ เอาบ่ดีใจบ่อยากเมื่อบ้านพุ่นวะ
ดีใจ ผู้ว่าดีใจเลยจะได้กลับบ้าน
นี่ เดี๋ยวดอกละสิพาทุกคนไป รีวิวนาเฮาเนาะไปสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งหน้าที่เฮาดำนาแล้ว จังได้ไอ้กกดีใจบ่ได้เมื่อบ้าน
ดีใจดีใจนอนสามสี่คืนแล้วมื้อนี้ดีใจหลาย
<laughs> ทุกคนคือดีใจหมด นี่คือไอ้ไผ่ของเฮาพี่น้องเพิ่นมาซอยเฮาดำนาเนาะ สักเครื่องสักคองได้ตื่นเต้นสิได้เมื่อบ้านเพิ่นว่า อาบน้ำสร้างรายวันแล้วเพิ่นว่านี่อยู่เบิ่งน้ำสร้างนี่ว่ามันเปื้อนเนาะ
น้ำสางมันเปื้อนหลาย
นี่อยากเมื่อแห้งบ่
แม่น
ตื่นเต้นได้เนาะได้เมื่อบ้าน <laughs> นอนหน้าลายมือพี่น้องเพิ่นว่าเดี๋ยวน้องละสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งการดำนาของเฮาเนาะแบบว่าเฮาดำนาแล้วเลยนะนี่สิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้แถวนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวเนาะทุกคนที่เฮาดำเนาะอันนี้เป็นเฮาดำทำอีทำอ้อเลยพี่น้องเบิ่งแม่ข้าวก็เริ่มงามแล้วเนาะมันเริ่มปงใบปงยังแหละ นี่สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มารีวิวนาของสลานำเนาะ บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนากะค่อนข้างแดดสิออกแล้วเนาะเพราะว่ามันตกหลายมื้อเลยพี่น้อง นี่สิพาทุกคน ที่จริงแหละตะกาเฮาบ่พอนะก็เลยได้เมื่อพี่น้องมันบ่พอซองให้พุ่นเลย นี่ทางนั้นเขายังบ่ทันดำจะได้พี่น้องทางพุ่นหั่นนะแต่ว่าทางเฮานี่เขาดำหมดแล้วนี่ เป็นนาที่ของเฮาเนาะพี่น้องพุ่นแต่นี่ก็ไปสุดทอดพุ่นละ นาของเฮานี่สิพาทุกคนไป เลาะชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของเฮาเนาะ นี่เป็นจังได้ ทางบ้านเฮานี่สิดำนาสวยแน่หรือว่าละแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าแม่นยัง อยู่เขตผู้ดอยเฮาเนาะ กะคันฝนตกบ่สม่ำเสมอหั่นนะน้ำในนามันสิบ่มีพี่น้องคันตกแบบสองสามมื้อเทื่อนึงตกหั่นนะฝนตกหั่นนะน้ำมันบกเบิดมันบ่มีน้ำในนาพี่น้องเฮาก็สิดำนาบ่ได้แล้วก็สิหว่านกาอีสังก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเขตดอยทางเฮานี่นะดินก็บ่แม่นดินเพียงปานใดเนาะมันสิเป็นเนินพวกเนินภูหยังประมาณนี้หั่นนะเวลาเฮาตกกะหยังก็สิต้องหาน้ำหลายๆสั่งประมาณนี้เนาะมันจังสิโอเคกับการเฮ็ดนาเนาะเพราะที่จริงเฮาก็เคยเฮ็ดไร่เนาะพี่น้องคันเฮ็ดไร่นี่ฝนบ่ตกปานใดก็ซักข้าวได้คันว่ามันตกแบบว่าอาทิตย์หนึ่งละเทื่อไอ้สั่งประมาณนี้ก็สามารถตกกะเออประมาณเฮาสามารถซักข้าวได้เนาะแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดนานี่เฮาต้องถาน้ำก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแม่ทางบ้านเฮานี่เขาเจ้ากำลังดำนาทางนั้นเขาก็ยังทันแล้วเด้ พูดเขายังดำอยู่เนาะ ทางนั้นเข้ากะผลเบืองนั้นเขายังทันดำเถื่อพี่น้องตูเบืองนั้นเขายังทันดำเถื่อข้างห้ากระตุกกะเนาะเพราะว่าเขาสีดำท้ายเดือนแปด แต่ว่าทางเฮานี่ ดำนาสากะกะพอได้ข้าวได้น้ำอยู่เนาะแต่ว่าบางทีมันก็บ่กุ้มกินอยู่แต่ว่ามันก็พอได้เลี้ยงเฮาอยู่เนาะพี่น้องนี่นี่ก็สิเป็นนาของสลาเบิดพี่น้องไปฮอดป่าพุ่นแต่ว่าทางป่าเฮาก็บ่ได้ เฮ็ดเนาะเฮ็ดแต่เบื้องนี้พี่น้องเฮ็ดประมาณอยู่เฮกตาร์ปลายซังยังเบื้องนั้นก็ยังอีกประมาณเฮกตาร์หนึ่งกับหรือว่าสองเฮกตาร์ยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่จะเป็น บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาเนาะ ก็สิพาพี่น้องเนาะไปเบิ่งท้องไร่ท้องนาของสาลาพี่น้องหลังจากที่เฮาดำนาแล้วพี่น้องรู้สึกว่าดีใจและตื่นเต้นหลายพี่น้องสิได้เมื่อบ้านแล้วเพราะเฮานอนนาหลายคืนหลายวันแล้วเนาะก็อยากเมื่อบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮารู้สึกว่าอยากมาพักผ่อนซังหั้นนะแต่ว่า หัวหน้าก็โทรมาแล้วเนาะว่าดำนาแล้วหรือยังเพิ่นน่ะให้ไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นแหละเนาะให้ไปปิดดอกเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นน้องละก็สิพักงานก่อนมื้อหนึงพี่น้องมื้อฮื้อพุ่นละน้องละจักสิพาพี่น้องไป ดำเนินเวียกงานอยู่สวนกล้วยจีนคือเก่าพี่น้องหลังจากเขาดำนาแล้วเราก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อหาเงินต่อพี่น้องเพราะว่า น้องหลาเป็นคนสู้ชีวิตเนาะพี่น้องจักเฮ็ดเวียกนำจีนหาเงินหาคำสั่งแล้วก็จักสิได้เฮ็ดเวียกเฮือนเฮ็ดซานอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าขนาดห้าปานนี้ยังบ่มีเงินเลยนะพี่น้องบ่มีเงินเก็บจักกีบเลย บอกเลยว่าบ่มี นี่ท้องไร่ท้องนากะ แล้วนะพี่น้องหาดำไร่ดำนากะเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิเมื่อคืนกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วก็สิแม่นเครื่องมันของกะเมื่อบ้านเลยแล้วตอนแลงเฮาสิมีฉลองหยังจักหน่อยนี่แหละเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวสิ ไปเบิ่งกันตอนแรกเนาะพี่น้องไปตอนนี้เฮาคือเมื่อเฮือนกันก่อนสิมาหากินข้าวกินน้ำเมียนเครื่องมันของแล้วก็กลับบ้านจ้า กินข้าวนำกัน มาได้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า แกงป่าแกงเห็ดเพาะนะคะ
นี่ค่ะ
บรรยากาศกินข้าวกินน้ำนะพี่น้องกินข้าวนำกัน
บอจงจุ
กินเด้อกินเด้อโอ้
ดอกมา
ตนะยีบีดัก
แซ่บ
หายกูหมดนะ
อืมมันยีบีดักเมนดาต้มเริ่มร่มมาเจ็บก็คือชาจง จงปอกตาปอกเรื่องเรื่องนี้ก็
เมื่อบัดนี้พี่น้องเมื่อเฮือนเมื่อซานเมียนเครื่องเมียนของเรียบร้อยเฮาสิพาทุกคนเมื่อบัดนี้ ไปเมื่อเฮาเนาะบัดนี้เนาะเกียมขี่รถขึ้นลานนี่ เมื่อเฮาทางนั้นก็ขี่รถตอกๆ
รีบเทคเรามันป่ะฮะไอ้ต้องเรียน
อ่าทางนั้นสามคนแอว <laughs> แอวเห็นซ้ำไปแหกเคย <laughs> เมื่อบัดนี้พี่น้องในพลเมืองเฮา
เฮ้ยเครื่องบาย
กลับบ้านได้ แม่กับน้องสาวขี่รถคันนี้สลาขี่รถตัวเองเมื่อ
ลืออยากตอบอันมิกูเมนส่วนมอน
กับเอื้อย ทางนั้นเมื่อดองดองดองแล้ว
รถลังเนาะมีเอ้ยยุน
ลุยเส้นทางเมื่อบานของเฮา สิรีวิวเส้นทางเลยฟ้ารถลมพอดีแจ๊บ <laughs> ทุกคนนี่คือเส้นทาง เอาต้องลงใช่ปะ ลงลงแป๊บนึง บ่ได้บ่ได้ นี่เส้นทางนี่ เขาจะลงรถพี่น้องมันไปบ่ได้มันบืนแห้งพาดรถ ทางของมันเปื้อน กว่าสิผ่านอุปสรรคนี้ เมื่อบานก็ได้พี่น้อง รีวิวเส้นทางให้สำนีแหละเพราะว่าทางมันเปื้อนหลายบ่ไหว สรุปพี่น้องสรุปอ่าดำนาแล้วมาเฮ็ดกระปุ่นเนาะนี่คือน้ำแกงกระปุ่นนะ น้ำแกงใส่ปลาดุกเนาะน้ำแกงปลาดุกทุกคน
ก็อารมณ์ตักปอง
มาเฮือนก็มาเฮ็ดน้ำแกงเลย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะมาถ่ายตอนกินเอา โอ้กระปุ่นสิบโลเบาๆ
จ้าไม่จ้าสวะไอ้ก้อย
กระปุ่นบีบจ้ากระปุ่นสิบโลเบาๆมากินเด้อจ้าทุกคนมากินกระปุ่นน้ำกัน
ไม่จ้าสวะไอ้ก่อน เอ๊ะผักซูเอ๊ะ
จะมีผักหอมแล้วก็ผักสู
โอ้ย
นี่ หมักเผ็ดของเรายั่วๆเลยค่ะมาเลยพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
โอ้
พาทุกคนมานั่งกินข้าวปุ้น
ใคร ไปไงคะ
สรุปเฮ็ดน้ำแกงเออนั่นเฮ็ดดำนาแล้วเนาะก็เลยมาเฮ็ดข้าวปุ้นสิพาทุกคนมากินน้ำกัน
จังแม่น
ตามา
เร็ว กินข้าวปุ้นน้ำกัน
พาที่มาพาเปาหนา
เป็ดไก่
ชื่อไอ้มันหน้ามองตีลำกุย
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล จากปุ่นเยอะ จากปุ่น
อืม
สร้างเนี่ย
แม่แจว
มันจานเนี่ยนะ
แม่แจว นี่ ใส่แจวหลายๆสัตว์
เซอร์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  ไอ้เนี่ยที่บนนี่นี่
เห็นไหมเอ้ย บายบาย
ตอนอันดับให้จากเลย
แม่มี่จะ
นี่มะ นี่แล้วเต้มันจาก
ดันนั่นสัตว์เอเอจบ
เดี๋ยวนี้ตรบ
มากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้
ขันลงทำเนี่ย
ลืมจะจับดิ
อ
จำซะตอง เบอร์เบ
งานยศลูก
โอ้
บุญตาบุญตาแก้มตาคนเนาะ
เออเออ
มาเบอร์
กินข้าวปุ้นจ้าทุกคนมา
ไปโรง
กินกับพุ่นน้อย สรุป ดำนาแล้วพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดข้าวปุ้นกิน น้ำแกงปลาดุก
แป้งการอัศนโดดรุ่น จุดพัน บอกว่า
เนเนเนเต
สาวพัน
Dan mengkau ini medang lam daluk theo nuna agi lo senen angah ladang ni tam hati pan Re ko la tau beti pen mat.
ไม่เอราเบื่อ ไอ้
จานได้ยี่เพชร
บอกรู้
บุฟเฟ่ต์ปุ่น เฮ้ยไปจะติ
อาอา
ไม่ห้า
จุนันมา
เดี๋ยวนะ ตาขาเออ ตาขาเออ
อืม เริ่มโตคือเป็นดูจาคุณ
ดูสิเลยเจ้าถึงภาษา
มาก็คือแบบ
ว่านั้น
อันนี้กว่าอันนี้
จ่าดิ
ตาคน
จะได้ยิงหู
เราดูเลยอ่ะ ตาแล้วเร็ว
ยาแม่มา
ไม่ยืดติดอีกแค่
มาจ่าปดุก
มาจ้า
เออโช
ได้ก่อน เตะ นี่จากคุณนะคน ไร
อันนี้ดักบื้อ
นะผม
ผมนะจ้าขปุ่นเนาะ
จากคุณนะจ๊ะ นะ นาเรานะนายจากคุณเด้
นาสู้ป่ะ นาสู้นะเจ้า
ผม ไว้ หาใจยักสวยแน่นอนนะบน
อ่างงดังหันตเตรเอก หาชิงรีบนะหม้อดึงดังแล้วแม่นตัวนี้ เออจะเอา เออเออเงจะเอาเออ
นั่นนี่บอกเขาอยากยังกันดี
มาหุ้งบักเริ่มปูมจะได้ไอ้มาหุ้งกวน เสือตั้มจ่าก็ไต่สุดนั่นเนี่ยไปตี